สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ หลังจากวันหยุดตั้งแต่เย็นวันศุกร์จนกระทั่งวันนี้ ก็ยังทำหลังบ้านอยู่เพราะว่ามันรกมากเลยค่ะ ก็เรียกว่าทำไปเรื่อยๆนะ มันก็ทำทุกอย่างเสร็จ จบด้วยการรดน้ำต้นไม้ค่ะ เดินดูไปเรื่อยๆก่อน ก่อนที่จะกลับไปทำงาน รู้สึกว่าวันหยุดมันน้อยจังเลย อะ นกอะไรเอ่ย เกาะอยู่ตรงนั้น นกอะไร จะมาไล่ตีเราไหม <laughs> บางครั้งมันไล่ตีนะเนี่ย นี่ค่ะ มุมนี้คือตั้งใจทำที่สุดคือมุมนี้ จะทำให้เสร็จแล้วก็สำเร็จค่ะ เดินดูไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เออ ต้นอะไรนะ ต้นฟักเขียว ตายแล้วไม่รอด เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ออกมาดูปรากฏว่าไปเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าเขาตายเพราะอะไรเนาะ แก้ปัญหาไม่ได้สักทีหนึ่งโล่งขึ้นมาหน่อยนึง ขยะก็ยังเก็บอยู่นะคะ ยังไม่สำเร็จ แต่ก็เรียกว่าโล่งขึ้นเยอะเลย มุมนี้ค่ะที่ตั้งใจทำที่สุดเลย และตารางตารางนี้ก็จะหาต้นไม้ต้นเล็กๆมาแขวน จุกจิกจุกจิกหาเรื่องเล่นน่ะ และมุมนี้เมื่อก่อนมีเครื่องซักผ้าวางอยู่ตรงนี้สองอัน เมื่อวานลุงกับลูกชายเอาไปเก็บในห้องเก็บของเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะหาทางย้ายไอ้เจ้าตัวนี้เอาไปเก็บ ไม่รู้จะไปเก็บมุมไหน เอาเป็นว่าโอเคแล้วนะ แล้วก็เห็นไหมเตาปิ้ง จัดการทิ้งซะ เดี๋ยวจะซื้ออันใหม่มาวางไว้มุมเดิมค่ะ คือมุมนี้ มันก็ดีขึ้นเยอะนะคะ แดดก็ยังแจ๋อยู่นะคะ แต่ก็ไม่ร้อนเหมือนกับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้จะไม่ถึงร้อยองศาแล้วค่ะ ก็ยังอยู่ในในเอ่อแปดสิบห้าเก้าสิบประมาณนี้ค่ะ โอเค เข้าบ้านได้ คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย